สำหรับชาวราศีธนูนะครับ ดวงการเงินในเดือนพฤษภานี้นะทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับไพ่เมจิกเชียนเนี่ยขึ้นมาให้ชาวราศีธนูเนี่ยนะได้มีกำลังใจนะครับกำลังใจอะไรเขาบอกว่าความสามารถของคุณเนี่ยนะสามารถสร้างเงินสร้างทองเขาเรียกว่าสร้างอนาคตได้เลยทีเดียวนะครับอย่าเพิ่งไปเหนื่อยอกเหนื่อยใจว่าชีวิตกูทำไมมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เขาเรียกว่าดราม่าไปไม่เกิดประโยชน์นะครับเรียกกันอย่างนั้นดีกว่าเนาะก็บอกว่าตั้งใจทำอะไรแล้วเงินทองเข้ามาแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นการเขาเรียกเป็นฐานชีวิตที่ดีแล้วกันเขาบอกอ่ะได้ไพ่เก้าไม้ก็บอกปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะปัญหาเงินทองในเรื่องเก่าๆนะครับปัญหาเก่าๆหนี้เก่าๆยังมีอยู่นะครับหรือว่าค่าใช้จ่ายที่เราต้องใช้ประจำเนี่ยยังมีอยู่พาให้เครียดอยู่เหมือนกันแต่ก็บอกว่าตั้งใจทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเงินทองมันจะทดแทนนะครับแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวได้นะครับใครที่ เคยลงทุนมาเก่าก่อนเนี่ยชาวราศีธนู นะครับมันก็จะออกดอกออกผลในเดือนนี้ด้วยนะบางคนบอกโหยังไม่เคยลงอะไรเลยเว้ยจารย์นะมันก็จะเริ่มนะถ้าทำในเดือนนี้เนี่ยนะมันก็จะเป็นทิศทางที่ดีให้ในอนาคตด้วยสำหรับชาวราศีธนูนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับไพ่ใบสุดท้ายบ่งบอกถึงอะไรนะบ่งบอกถึงว่าคุณเองเนี่ย จะทำอะไรเนี่ยก็ต้องจิตใจมั่นคงนะมีศีลธรรมอันดีนะครับไม่คดไม่โกงใครเนี่ยชีวิตคุณจะไปได้ดีอีกทิศทางเลยทีเดียวนะครับนะจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีนะครับแล้วก็เขาบอกว่าถ้าหมั่นทำบุญด้วยนะครับบุญจากอะไรก็แล้วแต่ที่คุณชอบที่คุณรักนะในบุญนั้นนะจะส่งผลให้คุณนะเป็นบุคคลที่มีเงินมีทองนะครับอ่ะเป็นกำลังใจกับชาวราศีธนูนะครับ